ครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะพา FC มาเที่ยวตลาดวานสุขณราศีสไลนะครับ เป็นตลาดโบราณแนววินเทจนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นด้านหน้าของโซนตลาดนะครับ ทางเข้าตลาดนะครับผม อยู่ที่อำเภอราศีสไลจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นผัดไทยแล้วก็ร้านน้ำคลิกลี่นะครับ ก็จะมีร้านเคฟข้าวโพดอบเนยนะครับ แล้วก็จะมีสเต็กพิซซ่านะครับผม ไปดูข้างในครับมีอะไรมั่งนะครับผม ภายในตลาดนะครับ นี่นะครับภายในตลาดของเรานะครับผม ภายในตลาดก็จะมีก้อยขมต้มแซ่บนะครับ ซอยจุนะครับ ก็จะมีก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บอาหารตามสั่งข้าวมันไก่ มีลูกชิ้นทอดนะครับ มียำแหนม แล้วก็มีหมาล่านะครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็นอีสานชาบูนะครับ ก็จะมีชาบูนะครับ ให้เราได้รับประทานนะครับผม แล้วก็จะมีร้านน้ำคลิกลี่นะครับ ตอนนี้ลูกค้าก็กำลังเข้ามานะครับ ช่วงเวลาประมาณทุ่มเศษๆนะครับ ตอนนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นร้านวานสุขพาณิชย์นะครับจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่ม ฝั่งนี้จะเป็นเครื่องดื่มนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเครื่องดื่มนะครับ โดยเฉพาะนะครับ ก็จะมีน้องน้ำฝนนะครับ สาวสวยไว้บริการเครื่องดื่มให้กับคุณลูกค้านะครับ ที่เดินทางมานะครับผม ซื้อแล้วคุณลูกค้าก็สามารถที่จะเอาไปนั่งตามโต๊ะต่างๆได้เลยนะครับผม นี่ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นร้านชาบูนะครับเอาพนักงานขายไปไหนละพนักงานขายนะครับ ก็จะเป็นวันนี้ก็จะทำหน้าที่นะครับ เป็นปูเป้นะครับทำหน้าที่อยู่ประจำร้านชาบูนะครับเอาแนะนำเมนูชาบูหน่อยมีอะไรมั่ง
ค่ะชาบูนะคะของเราจะมีเป็นชุด 299 กับ 399 นะคะ 299 คือเป็นชุดหมูถาดค่ะ ส่วน 399 ก็จะเป็นชุดคอมโบนะคะ จะได้หมู 6 จานแล้วก็ทะเล 1 จานค่ะ
ถือว่าได้เยอะพอสมควรนะครับผม ก็ใครที่ผ่านไปผ่านมานะครับ ก็ขอเชิญนะครับ มาเที่ยวที่ตลาดวานสุขราศีสไลพนักงานขอยยานกล่อง <laughs> พนักงานหลบกล่องนะครับ ฝั่งโน้นก็จะเป็นต้มลาบก้อยนะครับ แล้วก็จะมีส้มตำก๋วยจั๊บนะครับ อาหารตามสั่งร้านยายจงนะครับ นี่ก็จะเป็นตลาดแนววินเทจนะครับ ตลาดโบราณนะครับ ให้ลูกค้าได้นั่งกินนั่งดื่มบรรยากาศแบบชิลๆนะครับ ก็จะมีอาหารมีดนตรีสดมีเครื่องดื่มนะครับ ไว้คอยบริการคุณลูกค้านะครับ นี่บรรยากาศยามค่ำนะครับ ตอนนี้ลูกค้าก็กำลังทยอยเข้าตลาดนะครับ เพราะว่าเพิ่งจะทุ่มเศษๆนะครับ กำลังจะทุ่มหนึ่งนะครับ ลูกค้าก็กำลังจะทยอยเข้ามานะครับ ส่วนวันนี้ไม่มีกีฬาไม่มีฟุตบอลเราก็ไม่ได้เปิดทีวีจอใหญ่นะครับ ก็รอนักร้องของเรานะครับ ก็จะเป็นดนตรีสดสไตล์โฟล์กซองนะครับ เล่นให้พวกเราฟังนะครับผม ภายในตลาดก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะมีหมึกย่างโบราณนะครับ มีหมาล่า มีซอยจุ มีก้อยขมต้มแซ่บนะครับ มีชาบู มีสเต็กพิซซ่า มีร้านน้ำควิกลี่ มีเครปนะครับ มีผัดไทยนะครับ ซอสมันปูที่เราซื้อแฟรนไชส์มาจากกรุงเทพนะครับ ก็ใครผ่านไปผ่านมาก็ขอเชิญนะครับ มาเที่ยวตลาดวานสุข ณ ราษีไศลของเราได้นะครับผม มานั่งฟังเพลงนะครับ บรรยากาศแบบชิลๆนะครับผม